เจ๊เหมี่ยวเที่ยวตลอด สวัสดีค่ะ
โลกเหมือนต้นน้ำลำธาร
วันนี้เจ๊เหมี่ยวเที่ยวตลอดจะพามาเที่ยวที่หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
สถานที่พื้นที่ป้องกันการพังทลายหรือกัดร้าวของหน้าดินนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างในการที่จะมาเที่ยวหุบป่าตาดแห่งนี้
ก้าวเลยครับท่านใดจะเข้าชมข้างในก้าวเลยนะครับ
แล้วที่นี่นะคะยังเป็น Unseen Thailand
รีบก้าวเลยเวลาใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ
เป็นที่แห่งเดียวของประเทศไทยเลย
ขณะนี้เวลา 15:21 น.
มีลักษณะเป็นเหมือน เป็นหุบเขาหินปูนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ
นะครับ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวข้างใน อากาศน้อยนะครับฝนก็เริ่มปล่อย
ไปเที่ยวกับเจ๊เหมี่ยวเลยค่ะ
ข้างในเลยครับอันนั้นตั้งคันนึงก็ได้ครับ
บันไดที่ขึ้นมาไม่ชันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไกลมากด้วย ถ้าเหนื่อยนะคะ นี่ มีที่พัก เห็นไหมเอ่ย แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปกันอีกนิดนึง ทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊เหมียวจะพาไปนะจ๊ะนี่เป็น ช่วงที่สองของการขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มมืดละ เพราะว่า นี่คือ ทางเข้า ถ้ำนะคะ เราต้องมุดถ้ำไป ถ้ำมีความยาวประมาณ 40 เมตรค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ถ้ำธรรมชาติ วันนี้เรามีเจ้าถิ่นพามานะคะ
เนี่ย ไม่เป็นไร มาเดินตามไม่เป็นไรนี่มันเป็นทางธรรมดาเนี่ย
ตอนนี้เราโผล่เข้ามานะคะ หลังจากที่มุดถ้ำมา 40 เมตร เราก็มาเจอหุบป่าตาดนะคะ หุบป่าตาดจะเป็นแหล่งของต้นตาดนะคะ ต้นตาดนี่จะอยู่ในตระกูลเดียวกับต้นปาล์มนะคะ หุบป่าตาดนะคะ เป็นภูเขาส่วนหนึ่งของภูเขาปาล้านะคะ ภูเขาปาล้าเนี่ยตามประวัติศาสตร์ถ้าใครเคยเรียนนะคะ จะมี ภาพวาดโบราณของมนุษย์ถ้ำนะคะ ที่เราค้นพบของประเทศไทย ในหุบอาจจะเดินลงไปอีกช่วงหนึ่งตรงนี้นะคะ หุบป่าตาดนะคะ หุบป่าตาดเนี่ยมันเกิดจาก ตอนแรกเป็นถ้ำแล้วก็ยุบตัวลงมาแล้วก็กลายเป็นหุบ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปอีกว่าข้างล่างเป็นยังไง นี่คือต้นตาดนะคะ ที่ทุกคนเห็น มองแล้วเหมือนต้นปาล์มแต่ใหญ่มากค่ะ ถ้าถ่ายทำเรื่องจูราสสิกพาร์คนี่มาได้เลย เห็นไหมคะ ใบใหญ่มาก นี่นะคะ นี่แค่ใบเดียวนะคะ ใบเดียว ใหญ่มากค่ะ ลักษณะเป็นหุบลงไปเมื่อกี้เรา โผล่ถ้ำมาใช่ไหมคะโผล่ถ้ำมาเนี่ย ยังไม่ถึงหุบต้องเดินลงไปอีกนะคะ เพราะมันเป็นการยุบตัวของถ้ำตามธรรมชาติ นี่เราให้เห็นต้นตาด ต้นตาดดึกดำบรรพ์เนี่ยค่ะ มองแล้วเหมือนต้นปาล์มแต่ใหญ่มาก ถ่ายหนังไดโนเสาร์ได้เลยเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ชัดๆ ใบยาวใหญ่มาก หุบป่าตาดเริ่มจากการเป็นถ้ำก่อน แล้วพอนานๆหลายร้อยปีถ้ำเกิดการยุบตัวลงมา เป็นหุบนี่นะคะ เพดานหินปูนนะคะ เป็นถ้ำที่ยุบลงมา สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเพดานหินปูนนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ
เพดานหินปูน
นั่นค่ะ นั่นคือยอดเขานะคะ หุบป่าตาดนะคะ Unseen Thailand นะคะ เป็นหนึ่งเดียวใน ของประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีแบบนี้ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าหุบเขา ที่เนี่ยหุบเขาแท้จริงเลยค่ะ เพราะว่า เราต้องปีนขึ้นเขา แล้วเราต้องลงมาอีก เพราะว่าที่นี่เป็นหุบ และคือหุบป่าตาด ที่นี่หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานี เจ๊เหมี่ยวพามาลองดูว่า ตามที่ใครๆหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่เคยมา อยากจะให้ลองมานะคะ ที่นี่เป็น unseen ประเทศไทยค่ะ หุบป่าตาดนะคะ หุบเขาที่มีต้นตาด เหมือนเป็นดึกดำบรรพ์และถ้ำสวยงามมาก ลองมาดูกันนะคะ ถ้าใครไม่เคยมา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเจ๊เหมี่ยวเที่ยวตลอด